ถ้าว่างมันจะหมุนได้แบบนี้นะถ้าเราเข้าเกียร์หลักปุ๊บนะเฟืองตัวนี้จะล็อกนะครับ เห็นไหมครับทุกคน เนี่ย มันล็อกแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเราใช้งานใช่ไหมครับเราเข้าเกียร์หลักก่อนทีนี้เราก็จะมาเข้าเกียร์ low นะครับ เกียร์ low หรือว่าเกียร์ถอยหรือว่าเกียร์ high นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์ low นะครับ กำลังงานจะส่งมาจากเพลาเกียร์ นะครับเพลาเกียร์หลักแล้วก็มาหาเกียร์ low นะครับส่งกำลังไปหาเฟืองด้านล่างนะทุกคน ส่งกำลังไปหาเฟืองเกียร์ low นะครับแล้วก็มาเฟืองตัวนี้นะครับทุกคนแล้วก็ส่งกำลังมา หา ชุดเดือยหมูนะครับ ชุดเดือยหมูเฟืองท้ายหลังนะครับทีนี้ก็ส่งถ่ายกำลังผ่านเฟืองใบสีเสื้อ ชุดเฟืองท้ายนะครับแล้วก็ เฟืองข้างนะครับด้านซ้ายนะครับด้านขวาไปยังล้อนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆนะทุกคนเดี๋ยว ถ้าผมว่างนะครับผมจะสอนผ่าน วงจรเราจะดูง่ายแล้วก็เข้าใจมากนะทุกคนอันนี้ตำแหน่งเกียร์ low เนาะถ้าเป็นเกียร์ถอยล่ะ เกียร์ถอยก็จะมาแบบนี้นะครับ ผ่านเพลาตัวนี้นะครับผ่านปลอกเลื่อนนะครับมาหาเฟืองตัวนี้นะครับนี่ด้านล่าง ตัวนี้นะครับตัวที่มือผมชี้นะครับมันจะส่งมาหาเฟืองตัวใหญ่ด้านล่าง นี่นะครับเฟืองตัวใหญ่ด้านล่างนะครับขับเฟืองตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งกำลังมาที่ ชุดเดหมูนะครับ อันนี้เกียร์ถอยนะ ทีนี้เกียร์ high นะทุกคน เกียร์ high นะครับ เพลาที่ส่งกำลังมาจากเกียร์หลักนะครับก็จะมาหาเกียร์นี้นะทุกคนเนี่ยที่ปลายมือผมชี้เกียร์นี้แล้วก็มาหาเกียร์ high ตัวนี้นะครับแล้วก็มา ที่ ชุดเดหมูนะครับ ชุดเดหมูเฟืองท้ายหลังนะครับมาหาใบสีผ่าน เสื้อเฟืองท้ายผ่านดอกจอกแล้วก็ไปสู่ เพลาเบรกซ้ายเพลาเบรกขวานะครับ ไปหาล้อหลังนะครับก็ จะประมาณนี้นะทุกคนอันนี้คร่าวๆนะ ถ้าใครสนใจอยากเรียนลึกนะครับหรือ อยากรู้ลึกกว่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับขอบคุณครับ